Oh, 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 I'ma do it a cappella.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้ำผิงก็จะมากินขนมขี้หนูหรือว่าภาษากลางเรียกขนมทรายและอันนี้เป็นขนมโคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลย เริ่มจากขนมทรายสีชมพูก่อนนะคะ รสชาติก็จืดมากเลยค่ะไม่มีอะไรเลย สีเขียวก็จะจืดๆมั้ง ใช่ไหม ขออนุญาตใช้มือนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขนมโคนี่นะคะก็จะเป็นแบบแบบนี้ ลองกัดดูนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะรสชาติก็จะ หนึบหนึบข้างนอกข้างนอก ข้างนอกหวานข้างในก็หวานมาก อันนี้เป็นขนมโปรดของน้องขิงนะคะขนมโค นี่นะคะ สำหรับวันนี้น้องน้ำขิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ขิงด้วยนะคะบ๊ายบาย